เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาสร้างตัวตนขึ้นมาได้ยังไง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจที่รายล้อมเต็มไปหมด วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสุโขทัยกันครับ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมากๆ ของการสร้างอัตลักษณ์ที่ต้องทั้งปรับตัวเพื่อความอยู่รอด แล้วก็ต้องยืนหยัดเพื่อสร้างมรดกของตัวเองไปพร้อม ๆ กัน นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันในวันนี้ ว่าสุโขทัยเนี่ยสร้างความเป็นไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาได้ยังไง ท่ามกลางอิทธิพลสารพัดอย่างที่หลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าจะมาจากเพื่อนบ้าน มหาอำนาจ หรือว่าดินแดนที่อยู่ไกลออกไป เอาละครับ เส้นทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการย้อนไปดูสุโขทัยในฐานะที่เป็นเหมือนชุมทางวัฒนธรรมก่อน จากนั้นก็จะไปสำรวจความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านใกล้ชิด อย่างล้านนาและอยุธยา แล้วก็จะไปเจาะลึกการทูตกับมหาอำนาจเบอร์ใหญ่อย่างจีนและอินเดีย ก่อนที่เราจะมาสรุปกันในตอนท้ายครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันถูกสังเคราะห์จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ยังไง คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในศตวรรษที่ สิบสาม เนี่ย สุโขทัยถือกำเนิดขึ้นมาในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ดังนั้นโจทย์ใหญ่จึงไม่ใช่แค่จะสร้างอาณาจักรยังไง แต่คือจะทำยังไงให้อยู่รอด แล้วก็สร้างมรดกที่เป็นของตัวเองขึ้นมาได้ ท่ามกลางมหาอำนาจเหล่านี้ โอเค เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า การต่างประเทศของสุโขทัยเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบลอยๆนะครับ แต่ทุกย่างก้าวเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลย ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการขยายอำนาจ รักษาความมั่นคง เพื่อความอยู่รอด ไปจนถึงการมองหาผลประโยชน์ทางการค้า และที่สำคัญคือการเปิดรับวัฒนธรรมใหม่ๆ เพื่อเอามาหล่อหลอมอาณาจักรของตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า สุโขทัยเขาจัดการกับสภาพแวดล้อมทางการเมืองรอบๆตัวยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันซับซ้อนมาก เพราะเต็มไปด้วยมิตรศัตรูและพันธมิตรที่บางทีก็คาดเดาได้ยาก โอ้โห สไลด์นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะมันคือความแตกต่างแบบคนละขั้วเลย คือกับล้านนาทางเหนือเนี่ย ความสัมพันธ์เริ่มต้นจากการเป็นพระสหายที่สนิทกันมากๆ ระหว่างพ่อขุนรามคำแหงกับพญามังราย ถึงขนาดที่ว่าไปช่วยกันเลือกทำเลสร้างเมืองเชียงใหม่เลยทีเดียว แต่พอหันมามองทางใต้อย่างอยุธยาที่เกิดทีหลัง กลับกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวทันที ความสัมพันธ์ก็เลยเต็มไปด้วยสงคราม การชิงอำนาจกันมาโดยตลอด ไทม์ไลน์นี้ทำให้เราเห็นภาพการเปลี่ยนผ่านอำนาจได้ชัดเจนมากๆครับ คือเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่อยุธยาบุกโจมตี จนสุโขทัยต้องยอมเป็นประเทศราช แล้วก็จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อสุโขทัยถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งก็เท่ากับเป็นการปิดฉากสถานะรัฐอิสระของสุโขทัยลงไปเลย แต่นอกจากล้านนากับอยุธยาแล้ว สุโขทัยก็ยังมีความสัมพันธ์ที่สำคัญกับเมืองอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เปรียบเสมือนประตูทางวัฒนธรรมที่นำพุทธศาสนาเข้ามาให้ ส่วนหัวเมืองมอญก็เป็นทั้งพันธมิตรทางการค้า และเป็นเครือญาติที่สำคัญ ซึ่งก็ช่วยให้เศรษฐกิจของสุโขทัยเติบโตขึ้นมากเลยครับ เอาล่ะครับ จากเพื่อนบ้านรอบๆตัว คราวนี้เราจะขยับไปดูความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลย นั่นก็คือจักรวรรดิจีนในสมัยราชวงศ์หยวน ซึ่งตอนนั้นปกครองโดยชาวมองโกครับ คำว่าจิ้มก้อง หรือระบบบรรณาการเนี่ย ฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนการยอมจำนนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดสุดๆเลยครับ มันเหมือนกับการที่เราไปสมัครเป็นสมาชิกระดับ วี ไอ พี กับมหาอำนาจ เพื่อให้ได้รับการรับรองทางการเมืองแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางการค้าที่คนอื่นไม่มี กระบวนการของมันก็เรียบง่าย แต่ได้ผลมากครับ คือสุโขทัยจะส่งคณะทูตไปพร้อมกับเครื่องบรรณาการอย่างเครื่องสังคโลกไปให้จีน พอจักรพรรดิจีนพอพระทัยก็จะให้การรับรองสถานะของกษัตริย์สุโขทัยอย่างเป็นทางการทำให้สุโขทัยมีความชอบธรรมในเวทีโลก แล้วก็สามารถทำการค้าในเส้นทางของจีนอย่างได้อย่างปลอดภัย จะเห็นได้เลยว่านี่เป็นความสัมพันธ์ที่วินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ สุโขทัยก็ได้ความมั่นคง ได้โอกาสทางการค้า ส่วนจีนก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลและบารมีของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกัน โดยเฉพาะเทคนิคการทำเครื่องปั้นดินเผา ที่สุโขทัยนำมาพัฒนาต่อยอด จนกลายเป็นเครื่องสังคโลกที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองครับ เอาล่ะ จากความสัมพันธ์เชิงปฏิบัติกับจีน คราวนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้างครับ มาดูอิทธิพลที่มันลึกซึ้งกว่านั้นในด้านจิตวิญญาณและวัฒนธรรม ที่สุโขทัยได้รับมาจากดินแดนอนุทวีปอินเดีย ถ้าจะพูดถึงอิทธิพลจากอินเดียนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนจากแผนภูมินี้เลยว่า เรื่องที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดก็คือ ศาสนาครับ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย และมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังเรื่องอื่น ๆ ทั้งการปกครอง ภาษา และศิลปะ แบบที่เรียกได้ว่าแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว ประเด็นสำคัญก็คือ อิทธิพลของอินเดียเนี่ยมันได้หล่อหลอมแก่นแท้ของความเป็นสุโขทัยเลยนะครับ ตั้งแต่การนำพุทธศาสนาลังกาวงศ์มาเป็นศาสนาหลักของอาณาจักร แนวคิดธรรมราชา ที่กษัตริย์ต้องปกครองด้วยธรรม ไปจนถึงรากฐานของกฎหมาย ภาษา และศิลปะที่งดงาม ที่เรายังคงเห็นร่องรอยมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือหัวใจของการปกครองของสุโขทัยเลยครับ แนวคิดธรรมราชาเนี่ยแหละครับ ที่สร้างความแตกต่าง แล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญมากๆของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ เราได้เห็นอิทธิพลจากทั้งเพื่อนบ้าน ทั้งจีน ทั้งอินเดียกันไปหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วสุโขทัยเอาชิ้นส่วนที่แตกต่างกันสุดขั้วนี้ มาประกอบสร้างให้กลายเป็นภาพเดียวกันที่ลงตัวได้ยังไง ตารางนี้สรุปให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่าอิทธิพลจากจีนเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องที่จับต้องได้อย่างการเมือง เศรษฐกิจ การค้าเป็นหลัก ในขณะที่อิทธิพลจากฝั่งอินเดียกับลังกา จะลงลึกไปถึงแก่นของวัฒนธรรมเลยครับ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ปรัชญา และระบอบการปกครอง และนี่แหละครับ คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ความอัจฉริยะของสุโขทัยไม่ได้มาจากการประดิษฐ์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกนะครับ แต่อยู่ที่ความสามารถในการเลือกรับ ปรับใช้ และที่สำคัญที่สุดคือการผสมผสานอิทธิพลจากภายนอก ให้เข้ากับรากฐานของตัวเอง จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ไทยที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาได้สำเร็จ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อนะครับว่า จริงๆ แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่นิยามคุณค่าของวัฒนธรรมกันแน่ มันคือที่มาดั้งเดิม หรือมันคือความสามารถในการผสมผสานสิ่งต่างๆ จนเกิดเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เหมือนใครกันแน่ ซึ่งผมว่าเรื่องราวของสุโขทัยก็น่าจะให้คำตอบบางอย่างกับเราในเรื่องนี้ได้ครับ